ยกขึ้นครับยกขึ้นคุณยายยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นนะครับฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะยกของขึ้นนะ
ยกมือยกของขึ้นเลยครับ
ยกของขึ้นเลยยกของขึ้นเลย
ถอดถอดนะครับถอด ยกได้ยกครับยกได้ยกครับไม่ต้องก้มหน้านะครับก้มหน้า สองแท็กนี่แตกกันไหมสองแท็กนี่
ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้นคุณยาย ยกน้ำขึ้นครับ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยก
ผ่าถวายบ่ครับผ่าถวายอยู่บ่ผ่าน่ะ
ผ่าถวาย
ถวาย
ถวายบ่
จับจับ
ครับยกขึ้นครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยอันนี้ยกไม่ได้ซ่อนกันไว้เด้อ ซ่อนไว้ยังซ่อนนะครับถึงแล้วถึงแล้วครับ
สาธุครับสาธุสาธุยกนมด้วยยกนมด้วย ยกน้ำด้วยครับยกน้ำครับแม่จับ
คุณแม่ยกขึ้นเลยคุณแม่คุณแม่ยกยก
น้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกน้ำขึ้นแม่ยกน้ำยกน้ำยกให้น้ำขึ้น
ครับสาธุครับสาธุผู้หญิงด้วยด้วยการครับแม่ด้วยการครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ
ขึ้นครับยกน้ำขึ้น
คุณลูกยกน้ำรอคุณแม่ยกน้ำขึ้นยกยก
ยกน้ำขึ้นครับ
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเด้อยกขึ้นเด้อพนมมืออธิษฐานบนเราด้วยครับเด้อ
สาธุครับสาธุสาธุ
เนี่ยลมอ่ะ ติดติงอ่ะเออ
ทิ้งเลย
นี่ไปติดติงหมดเลยล่ะ
เมื่อกี้ดูในนั้นมันติ่งอะไรมันยื่นออกมาวะ
จัดการเลยพี่
มีลูกมีลูกกลมๆเนี่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีเจอกันแล้วเนาะ
ค่ะเจอกันแล้ว
จับนะครับจับเลยสาธุ มันเคย
เป็นคนของลูกหลานครับ โมงเย็นทำวัดเย็น พรุ่งนี้เช้าตีสามนั่งสมาธิภาวนา ตีสี่ทำวัดเช้าตีห้าให้ญาติโยมถ่ายภาพถ่ายรูป ตีห้าครึ่งทำภารกิจแต่งตัวหกโมงเช้ารับบิณฑบาตเอาภัตตาเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์ต่อ
เป็นบุญของลูกของหลานครับ
ขอบคุณครับสาธุด้วยครับสาธุด้วยครับเด้อครับขอบคุณครับโอ้นมนมนมกินนม
นี่นี่น้ำมะพร้าวเนาะ น้ำมะพร้าวนี่นี่น้ำเหรอ
น้ำโอวัลตินค่ะ
เนาะ เป็นแซ่บเลย ชิมได้ป่ะ
ได้ค่ะ ไม่ชิมที่นี่จ้า
พี่เซ็กพี่เซ็กสักรูปหน่อยดิ สักรูปสักรูป
รอรอเย็นเลย
กำลังปวดหลัง
จะมีแห้งแต่น้ำอ่อนแต่น้ำมะพร้าวนะ น้ำมะพร้าวจะมีแห้งเนาะ เออ